สวัสดีครับ ก็หยุดไปนานนะครับ พอดีไปรับลูกชายแล้วก็ไปงานศพญาตินะครับ ที่ต่างจังหวัดนะครับ ตอนนี้ผมก็กลับมาแล้วนะครับ ก็มาอัปเดตนะครับฟาร์มนะครับจาก 5 ฟาร์มนะครับ ยุบเหลือฟาร์มเดียวนะครับ แล้วก็เทรดมืออีก 2 ฟาร์มก็เรียบร้อยนะครับ สรุปแล้ว 3 ฟาร์มที่รัน EA ก็จะบวกประมาณนี้นะครับ บวกประมาณนี้ นะครับ ส่วนอีก 2 พอร์ตนี่เทรดมือนี่คือเรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องสืบเลยนะครับ ก็นี่แหละเป็นเหตุผลว่าทำไมผมต้องมาเขียน EA เนาะนะครับ โอเค ต่อไปก็วันนี้ก็จะมานำเสนอนะครับ การเขียน EA นะครับ แชร์นะครับ แชร์ไอเดียการเขียน EA นะครับ ด้วย Price Action นะครับ Price Action นะครับ ซึ่งผมทำไว้ทั้งหมดเนี่ย ทั้งหมดเป็น สี่ระบบนะครับในตัวเดียวกันนะครับ ก็จะมีโหมด 1 2 3 4 นะครับ โหมด 1 2 3 4 นะครับ ก็คืออันนี้คือจะเงื่อนไขก็คือEngulfing นะครับ ถ้าเป็น Engulfing นะครับ buy ก็ buy นะครับ sell ก็ sell นะครับ โหมดหนึ่งนี่คือเป็นโหมด original นะครับ ก็จะเป็นการเขียนเงื่อนไข low high ของแท่งเทียนนะครับ เพื่อให้มันอ่านเป็น engulfing นะครับ แล้วก็ ขึ้นลูกศรแล้วก็ buy นะครับ อันนี้ก็คือเป็น engulfing เปิดเรื่อยๆนะครับ แต่ละแท่งเทียนไปเรื่อยนะครับ แล้วก็ปิดรวบนะครับ แล้วก็จะมีระบบเรื่องของ cut loss ด้วยนะครับ ส่วนระบบอันที่2เนี่ยก็จะเป็น engulfing มาเหมือนเดิมนะครับ อันที่2นี่คือจะเป็นFix lot นะครับ Fix lot Fix SL TP นะครับ Fix lot Fix SL TP นะครับ ส่วนอันที่3เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ risk per trade นะครับ risk per trade ใช้กี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ใช้ SL โดยใช้ swing low swing high นะครับ ของกี่แท่งเทียนก็ว่าไปนะครับ อันนี้ก็ใส่ได้นะครับ ส่วน TP ก็เป็นกี่เท่าของ SL นะครับ ก็ RR 1ต่อ2ก็ใส่ 200 อะไรเงี้ยนะครับ ระบบที่ 3 นะ ส่วนระบบสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นระบบ Martingale นะครับ Martingale นะครับ เปิดมาปุ๊บแล้วก็แก้ไม้ยังไง แล้วก็ปิดยังไงนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะมีเรื่องของ cut loss นะครับ cut loss ก็คือถึงกี่เปอร์เซ็นต์ของพอร์ตก็คือให้มัน cut ไปเลยนะครับ terminate ออกไปเลยนะครับ อันนี้เบื้องต้นเนี่ยคือผมก็ optimize นะครับ เขียนแล้วก็ optimize ไว้นะครับ มาดูกันอันนี้เป็น เมืองปีนะ ปี 2022 ถึง 2023 นะครับ ก็จะดอดาวอยู่ที่ประมาณ 20% นะครับ เดือนละ 2.4% นะครับ ตัวนี้นะครับ Profit Factor 2.79 นะครับ Win Rate 95 นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นรายดูรายเดือนนะครับ ก็เฉลี่ยแล้วเดือนละ เกือบ 3% เนาะนะครับ ระยะรอคอยก็ประมาณอันนี้ 18 ชั่วโมง 1.36 day 2 วัน ก็แล้วแต่ตลาดนะครับ 1.19 day เงี้ยครับนี่เราก็มาดูเนาะเดือนนี้ก็ อันนี้ก็เฉลี่ยต่อเดือนก็ประมาณ 2% นะครับตอนหนึ่งคู่เงินนะครับเราต้องไป หารายได้ต่ำๆแล้วเราก็ไปหาหลายๆคู่เงินนะครับ อันนี้1เดือนนะครับอันนี้ก็จะเป็น โหมด4นะครับโหมด4ที่เป็นระบบ Martingale เนาะ ก็ดาวก็จะโหดหน่อยนะครับแต่ก็กำไรก็ เท่าตัวเหมือนกันนะครับ1ปี 138% นะครับ Win rate 78นะครับ Profit Factor ก็อยู่ที่ 2.32 อยู่ นะครับ อันนี้ก็ เฉลี่ยต่อเดือนก็จะสูงขึ้นมาหน่อยนะครับก็ประมาณเดือนละ 5.5% นะครับแต่ว่าดอดาวก็ยังสูงอยู่นะ ดอดาวผมมองว่ามัน70กว่านะครับ อันนี้รอคอยก็ประมาณ4ชั่วโมงนะครับ3วันนะครับก็มี 1.67 วันนะครับ18ชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็เฉลี่ยประมาณ ระบบนี้ก็ประมาณ5ชั่วโมงเนาะเอ้ย 5% 5% ต่อเดือนครับแต่ดาวก็เยอะเหมือนกัน78ก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับรับความเสี่ยงนะครับ คือเราจะใช้แบบดาวน้อยๆนะครับ 40% อย่างนี้เราก็หาสัก2ตัว นะครับ2ตัวมันก็อาจจะถึง 100% นะครับดาวก็อาจจะขึ้นมาสัก40นะครับหมายถึงว่าคู่เงินที่ต่างกันเนาะ ก็แล้วแต่กลยุทธ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโหมด1นะครับอันนี้คือผมรันแบบ5ปีเลยนะ5ปีก็คือ500กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับดาว67นะครับ เฉลี่ยเดือนละประมาณ 4% นะ 3.59 นะครับ อันนี้ผมรันให้ รัน5ปีผ่านนะครับกลยุทธ์นี้ นะครับ backtest 5ปีผ่านแล้วก็นั่นแหละตกปีละ 3% เดือนละ 3% นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ Martingale โหมด4นี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ ก็ สำหรับใครที่สนใจนะครับ อยากได้ ไฟล์นะครับ MQL4 นะครับ MQL4 นี่ครับ นะครับผมก็ แชร์นะครับแชร์ได้นะครับก็ไม่แพงนะครับ ก็4ระบบนี้ผมก็ คิดค่าแรงนะครับ499 บาท นะครับ499 บาทสำหรับใครที่ต้องการเอาไปพัฒนาต่อนะครับ คุณก็จะได้หลักการการเขียน Engulfing นะครับ โดยที่ไม่ใช้ Indicator นะครับก็คือใช้คำสั่ง fxDreema นะครับ คุณก็จะได้คำสั่ง การ Money Management แบบต่างๆนะครับแบบ Fix Lot นะครับแบบคิด Risk per Trade นะครับแล้วก็ การเขียนแบบใช้ Martingale นะครับ แก้ไม้นะครับ ระบบปิดนะครับ มีระบบปิด แล้วก็ระบบ cut loss ยังไงนะครับ สำหรับใครที่ กำลังศึกษาหรือว่าเขียนใน MACD อยู่นะครับ อาจจะเอาไปต่อยอดนะครับ เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนระบบการเข้าตรงนี้นะครับ เปลี่ยนแค่ระบบเข้าตรงนี้นะครับ คุณก็จะได้การเข้านะครับ แบบเงื่อนไขแบบต่างๆนะครับ ผมว่าก็ เฉลี่ยแล้วก็ประมาณกลยุทธ์ละ 100 บาท นะครับ อันนี้ก็ จะได้ทั้งหมดเลยนะครับ source file นะครับ ไปแก้ไขได้เลยนะครับสำหรับใครสนใจนะครับ ก็ทัก เข้ามาได้นะครับ 499 บาทนะครับ ขอบคุณครับ